ทำหมวกคิดถึงวัยเด็กเลยอะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า
จริงต้องแทกใส่หัวก่อนค่อยแม็ก
ไม่เทศก็ได้ใส่เลย
นะมัน
เป๊ะเวอร์ เสร็จแล้ว
โอ้
เราอะไรดีคะ
ผัดกะเพราเนื้อ
ไม่มีค่ะมีแต่ขนมเปี๊ยะเอาไหมขนมเปี๊ยะ
เขาจะถามทำไม
ขนมเปี๊ยะสวรรค์นี่ใหญ่มากอู
โอ้โห้
น่ากินมากเลยอ่ะ อุ้ย
อะไรอ่ะ
กินเตะดัง
<laughs>
<laughs> อุ้ยฝืดมากเพราะว่าเนื้อมันแน่นเอาขึ้นมาหนึ่งตอน
โอ้โอ้โห น่ากินมาก
โอ้
หันมาเอามาใกล้ๆ
หอมมากโอ้อันนี้ไส้หมูย่างคุโรบุตะแล้วก็มีไข่เค็มด้วยตั้งแต่เกิดมาไม่เคยกินไส้นี้สักที
หมูย่างอยู่ในเปี๊ยะได้ด้วยเหรอ
ใช่เป็นขนมเปี๊ยะมงคลสามารถเป็นของขวัญตามเทศกาลก็ได้อะไรก็ได้โอ้ไข่เค็มมาเป็นลูกเลยเขาหั่นแม่นมากโอ้ดูดิแล้วไม่ได้มีลูกเดียวด้วยนะวางกระจายเต็มตรงนี้ป้าให้เยอะขนาดนี้
โอ้เป็นลูกเลย
อืม อะไรเหรอ
มันมีอยู่บ่เชฟหั่นกินเองปกติเชฟเขาหั่นให้คนอื่นเชฟกินก่อนลูกค้า
อ้าวเหรออ้าวเขาลืม อ่ารับไปหนึ่งตอนนะคะ อืมข้าวหั่นค่ะ อร่อย
โอ้มันน่ากินมากเลยอ่ะดูดิไข่เค็มแบบป๊าดได้เยอะมาก
ปลอดภัยมาก อืม อืม อืมเข้ากันมากอร่อยมาก
อืม